ขุนประเมินวิมลเวชคือแพทย์ผู้อุทิศตัวให้กับงานป้องกันควบคุมโรค ในยุคที่โรคติดต่อระบาดคุกคามชีวิตคนไทย ท่านได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตต่อสู้กับโรคร้ายด้วยความมุ่งมั่นเสียสละ ท่านคืออิฐก้อนแรกๆที่ก่อร่างสร้างฐานงานด้านป้องกันควบคุมโรคให้แข็งแรงเติบโตมาจนทุกวันนี้ เพื่อเชิดชูเกียรติและระลึกถึงคุณความดีของท่าน ในปี 2559 กรมควบคุมโรคจึงมอบรางวัลขุนประเมินวิมลเวชให้กับผู้อุทิศตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีผลงานด้านการป้องกันควบคุมโรคที่ส่งผลต่อคนไทยในระดับชาติ และในปี 2564 ผู้ที่ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชคือ นายแพทย์ประยูร กุณาสน นายแพทย์ประยูรจบการศึกษาในปีที่อหิวาตกโรคระบาดอย่างรุนแรง งานแรกของแพทย์จบใหม่คือการออกไปสู้กับอหิวา ทำงานหนักเพื่อช่วยชีวิต จัดตั้งโรงพยาบาลเอกเทศหลายที่พร้อมกับฉีดวัคซีนและให้ความรู้ประชาชน ท่านมีบทบาทสำคัญในการควบคุมโรคติดต่อมากมายในยุคนั้นทั้งโปลิโอ ไข้เลือดออก ไข้ทรพิษ โดยเฉพาะไข้ทรพิษได้ลงไปสอบสวนโรคทั้งการระบาดใหญ่ในภาคใต้ และลงไปควบคุมการระบาดครั้งสุดท้ายที่อำเภอแม่สาย หลังจากนั้นไข้ทรพิษไม่เคยระบาดในประเทศไทยอีกเลย หลังจากได้รับทุนไปศึกษาต่อด้านระบาดวิทยาที่ประเทศอังกฤษ ท่านได้นำความรู้กลับมาสร้างคุณูปการให้กับระบบสาธารณสุขไทยอย่างกว้างขวาง เป็นหนึ่งใน3อาจารย์ผู้วางรากฐานระบาดวิทยาในประเทศไทย ริเริ่มสร้างระบบรายงานโรคที่อยู่บนฐานของข้อเท็จจริง ครบถ้วนและรวดเร็ว สร้างกลไกเฝ้าระวังโรคที่เข้มแข็งและครอบคลุม ทั้งในส่วนภูมิภาค จังหวัดและขยายลงถึงระดับตำบล ผลักดันให้มีการนำความรู้ด้านระบาดวิทยามาใช้วางแผนเพื่อแก้ปัญหาสาธารณสุขของประเทศ อาจารย์ยังเป็นผู้ริเริ่มโครงการฝึกอบรมผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาภาคสนาม ร่วมกับนายแพทย์สุชาติเจตนเสนเพื่อสร้างแพทย์และบุคลากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญออกไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศและในระดับนานาชาติทำให้ประเทศไทยมีบุคลากร มีองค์ความรู้พร้อมรับมือกับความท้าทายทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับโรคอุบัติใหม่ ผลงานที่น่าภาคภูมิใจครั้งหนึ่งคือการรับมือกับโรคเอดส์ อาจารย์ได้เตรียมการจัดอบรมเผยแพร่ความรู้ จัดทำคู่มือวินิจฉัยโรคเอดส์ไว้พร้อม ก่อนที่จะพบผู้ป่วยรายแรกของประเทศ และเมื่อดำรงตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของกรมควบคุมโรค ท่านยืนหยัดในการใช้ความรู้และข้อเท็จจริง เพื่อทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ทำให้นโยบายป้องกันและควบคุมโรคเอดส์ของไทยได้รับการยกย่องในระดับโลกว่ามีประสิทธิภาพที่สุดประเทศหนึ่ง สามารถสนองตอบต่อปัญหาได้ดีที่สุดตรงที่สุด ท่านยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบาดวิทยาที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ เป็นที่ปรึกษาโครงการขององค์การอนามัยโลกไปปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศต่างๆ ตลอดการทำงานกว่าครึ่งศตวรรษ อาจารย์คือนักระบาดวิทยาตัวจริง ที่อุทิศเวลาทั้งชีวิตให้กับการพัฒนางานควบคุมและป้องกันโรคให้มีประสิทธิภาพ รวดเร็ว ทันการลดการสูญเสียของประชาชนและประเทศชาติ เป็นนักวิชาการที่มีบทบาทสำคัญในการร่วมวิจัยสร้างองค์ความรู้ใหม่ ตั้งแต่เชื้ออหิวาจนถึงงานวิจัยวัคซีนเอดส์ เป็นนักบริหารที่มองการไกลไปข้างหน้า สร้างเครื่องมือ สร้างระบบ สร้างคน เพื่อสร้างสมรรถนะและศักยภาพในการควบคุมและป้องกันโรคของประเทศ เป็นครูของแพทย์ของนักระบาดวิทยา เป็นแบบอย่างความซื่อตรง สมถะ อุทิศตัวให้กับงานเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ตน คือชีวิตที่เปี่ยมความหมายของนายแพทย์ประยูร กุณาสน ผู้ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชประจำปี 2564 และผู้ที่ได้รับเหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชประจำปี 2565 คือ ศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.นายแพทย์สมหวังด่านชัยวิจิตร นายแพทย์สมหวังจบคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ท่านมีความสนใจโรคติดเชื้อเป็นพิเศษ และได้ศึกษาต่อด้านโรคติดเชื้อ ในยุคที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มีน้อยมาก และอัตราการติดเชื้อในโรงพยาบาลของประเทศสูงมาก ท่านเป็นผู้บุกเบิกสาขาวิชาโรคติดเชื้อของคณะแพทย์ศิริราช เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคติดเชื้อ รวมทั้งแต่งตำราด้านโรคติดเชื้อและมีผลงานวิจัยตีพิมพ์จำนวนมาก นายแพทย์สมหวังเป็นผู้ผลักดันให้เกิดระบบการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยก่อตั้งชมรมป้องกันและควบคุมการติดเชื้อขึ้น ท่านได้พัฒนาหลักสูตรการประชุมเชิงปฏิบัติการสำหรับอบรมแพทย์ พยาบาล นักเทคนิคการแพทย์ ควบคู่ไปกับรณรงค์ให้ทุกฝ่ายเห็นความสำคัญทำให้การป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อกลายเป็นงานที่ต้องปฏิบัติและรายงานตามกฎหมาย นับจากปี 2531 อัตราการติดเชื้อในโรงพยาบาลได้ลดลงตามลำดับ จนถึงปี 2564 อัตราการติดเชื้อลดลงเหลือร้อยละ 4.3 ซึ่งถือว่าเป็นอัตราที่ต่ำมากในระดับโลก สามารถลดจำนวนผู้ป่วย ช่วยรักษาชีวิตคนจำนวนมาก ลดเวลาและภาระงานของบุคลากร และลดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขจำนวนมหาศาล งานของท่านได้สร้างคนที่มีความรู้ในการป้องกันการติดเชื้ออยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆ ทำให้ประเทศไทยสามารถควบคุมโรคได้ดีในยามเกิดสถานการณ์การระบาดระดับโลก และล่าสุดท่านยังมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการระบาดของโรคโควิด-19 ในฐานะประธานคณะกรรมการด้านวิชาการ เหรียญเชิดชูเกียรติขุนประเมินวิมลเวชประจำปี 2565 จึงควรค่ากับการทุ่มเททำงานเพื่อปกป้องและรักษาชีวิตผู้คนของศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.นายแพทย์สมหวัง ด่านชัยวิจิตร ผู้บุกเบิกให้งานป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อเป็นที่รู้จัก เป็นที่ยอมรับ และเกิดปฏิบัติการที่เข้มแข็งในประเทศไทย